ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี สวัสดีครับพบกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดีอีกครั้งนะครับ คุณผู้ฟังดูกีฬาบ้างไหมครับ ผมก็เชื่อว่าหลายๆท่านก็คงจะมีกีฬาที่ตัวเองชื่นชอบแตกต่างกันไปนะครับ ในแต่ละกีฬาที่คุณผู้ฟังดูเนี่ย เคยเห็นแรงกดดันแล้วก็สิ่งที่นักกีฬากำลังจะต้องแบกรับอยู่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นนักฟุตบอลที่จะต้องเตะลูกโทษ เพื่อที่จะ คว้าแชมป์อะไรบางอย่างนะครับ หรือว่าพูดถึงอย่างน้องเทนนิสพาณิภัคนะครับที่กีฬาเทควันโดที่โอลิมปิกที่เหลือไม่กี่วินาทีสุดท้ายและคะแนนตัวเองตามอยู่และจะต้องเตะให้ชนะ ความกดดันเหล่านี้ครับ นักกีฬาระดับโลกนักกีฬามืออาชีพเนี่ยเขามีวิธีอย่างไรครับในการรับมือ แล้วก็ผลักดันให้ตัวเองเนี่ยสามารถเอาแรงกดดันเหล่านั้นเนี่ย มาทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้ ถึงแม้ว่าเราจะทราบกันดีนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยกีฬาเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้ดีต่อสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจของเราเองด้วยครับ แต่ว่าเมื่อมีเรื่องของการแข่งขันแพ้ชนะมีเงินรางวัลมีเกียรติยศเข้ามาเกี่ยวข้องบางครั้งต้องแบกรับถึงขั้นศักดิ์ศรีของประเทศขององค์กรหน่วยงานต่างๆของตัวเอง ก็ส่งผลให้นักกีฬาแน่นอนนะครับต้องเผชิญหน้ากับ ความกดดันแล้วก็ภาวะทางจิตใจที่มันหนักหนากว่าคนปกติทั่วไป มีผลสำรวจนะครับพบว่านักกีฬาทั่วไปจนถึงนักกีฬาชั้นนำหรือเป็นมืออาชีพเนี่ย สามารถที่จะประสบกับภาวะซึมเศร้าความเครียดแล้วก็ความวิตกกังวลได้มากกว่าคนปกติทั่วไปหลายเท่าเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นความคาดหวังนะครับหรือแรงกดดัน การสูญเสียความสนุกสนานจากเมื่อก่อนที่ตัวเองเคยเล่นฝึกซ้อมมันด้วยความสนุก กลายเป็นมาวันนี้เนี่ยต้องแบกรับความกดดันหลายสิ่งหลายอย่างความคาดหวังต่างๆของทั้งโค้ชนะครับทั้งผู้ปกครองทั้งหน่วยงานองค์กรต่างๆ ความกลัวที่จะล้มเหลวความเครียดก่อนที่จะต้องลงแข่งขัน ต้องรับมือกับความกังวลไหนจะบางครั้งอาจจะต้องบาดเจ็บแล้วก็ต้องฟื้นตัวจากการบาดเจ็บนั้นๆอีกก็ภาวะไม่แน่นอนต่างๆเนี่ยแหละครับก็ทำให้นักกีฬาก็กังวลไปถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจนบางครั้งเนี่ยทำให้เกิดอาการหมดไฟเอาได้ง่ายๆนี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมภาวะจิตใจของนักกีฬาเนี่ยจึงมีความสำคัญมากๆเวลาที่เราดูนะฮะหรือเห็นข่าวกีฬาบางอย่างหลายๆอย่างเนี่ยเรา อาจจะสงสัยว่าทำไมประเด็นเรื่องของความรู้สึกของนักกีฬาเนี่ยมันถึงมีประเด็นที่สื่อจะต้องหยิบมาเล่นขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกีฬาเพื่อความสนุกสนานและอาจจะผ่อนคลายแต่ถ้าวันหนึ่งต้องจริงจังถึงขั้นเป็นนักกีฬามืออาชีพต้องเข้าแข่งขันแล้วเนี่ยนะครับ ก็อาจจะพบความจริงที่ว่ายิ่งไต่ขึ้นไปอยู่ในจุดที่สูงเท่าไหร่ ยิ่งมีความกดดันความเครียดเข้ามามากเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนักกีฬาเหล่านี้จะต้องมีโค้ชนะครับที่นอกจากช่วยฝึกฝนสมรรถนะทางด้านร่างกายแล้วก็ต้องมีโค้ชทางด้านจิตวิทยานะครับเพื่อที่จะช่วยฝึกฝนทางด้านจิตใจให้มีความเข้มแข็งอดทนนะครับฝึกสมาธิมีสติ แล้วก็พร้อมที่จะลงแข่งลงรับความกดดันอยู่เสมอ อันนี้ไม่ได้เฉพาะนักกีฬาที่ต้องลงแรงนะครับเรากำลังพูดถึงนักกีฬามีหน่วยงานที่ไปทำวิจัยนะครับนักกีฬา e-sport เองเนี่ย ก็ถูกค้นพบว่ารับแรงกดดันไม่ต่างกับนักกีฬาที่จะต้องลงในประเภทลู่หรือประเภทลานหรือจะต้องไปแข่งขันอย่างเช่นประเภทฟุตบอลเลยเพราะว่านักกีฬาเหล่านี้ก็ต้องมีการฝึกฝนต้องแข่งขันไปในระดับที่สูงเรื่อยๆแล้วก็ต้องกังวลกับอนาคตว่าถ้าตัวเองแพ้มันจะเกิดอะไรขึ้นหากวิเคราะห์ถึงสาเหตุนะครับว่าความกดดันเนี่ยมันมีปฏิกิริยากับเราอย่างไรอย่างแรกเมื่อเราเจอกับความกดดันนะครับร่างกายของเราเนี่ยมนุษย์ทั่วๆไปก็จะหยุดนิ่ง เพื่อที่จะวิเคราะห์แล้วก็เป็นการตอบสนองแรกกับสิ่งนั้นนะครับเพราะเมื่อร่างกายและสมองเราพบเห็นกับสิ่งที่เป็นภัยคุกคามซึ่งภัยคุกคามก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ เราจะต้องคิดวิเคราะห์ก่อนครับว่าเราจะเจรจาต่อรองเราจะหนีเราจะต้องรับมือกับมันอย่างไรอันนั้นคือสิ่งที่เกิดกับสมองทีนี้มาทางร่างกายของเราครับเราจะเข้าสู่โหมดป้องกันอันตราย แล้วก็อาจจะปล่อยฮอร์โมนบางอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับความเครียดนะครับซึ่งฮอร์โมนเหล่านี้เนี่ยจะทำให้อัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยพุ่งสูงขึ้นม่านตาขยายเหงื่อออกมากกว่าเดิมแล้วก็การทำงานของสมองก็จะลดลงครับเช่นความทรงจำเราอาจจะไม่ได้ดี เหมือนที่เรา เป็นอยู่ในภาวะปกติ คล้ายๆกับหลายๆคนที่ปกติก่อนเวลาเราพูดคุยกันเพื่อนเราบางคนหรือแม้กระทั่งตัวเราเองนะครับในเวลาปกติพูดคุยได้ไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่พอบอกว่าต้องไปพูดท่ามกลางคนเยอะๆเราเนี่ยแหละฮะ ความเครียดมันมาม่านตาขยายเหงื่อออกจำอะไรไม่ค่อยจะได้นะครับแล้วก็จะเกิดอาการพานิคมีปัญหาในการรับข้อมูลใหม่ๆนะครับ อาการเหล่าต่างๆเหล่านี้แหละครับมันจะพาเราให้เราเกิดการมองโลกในแง่ร้ายไม่มั่นใจในตัวเองเช่นจะต้องออกไปพูดต่อหน้าคนเยอะๆแล้วถ้าพูดผิดทำอะไรตลกตลกออกมาผู้คนจะหัวเราะเยาะใส่ไหมคนจะจำได้หรือเปล่า ความรู้สึกเหล่านี้นะครับ ก็จะทำให้เราเกิดความรู้สึกผิดกับตัวเองแล้วก็กลัวการเผชิญหน้าซึ่งสิ่งนี้จะยิ่งทำให้เกิดความเสี่ยงที่เราจะรู้สึกกดดันมากขึ้นไปกว่าเดิมซ้ำแล้วซ้ำอีกไปเรื่อยๆอีก จนสุดท้ายถ้าเราต้องเจอสิ่งนี้ซ้ำๆเหมือนนักกีฬามืออาชีพก็อาจจะนำไปสู่โรคสุขภาพจิตบางอย่าง ทีนี้ใน เรื่องของแรงกดดันที่เกิดกับนักกีฬาอาชีพเนี่ยครับเราจะเอาสิ่งนี้มาเรียนรู้เพื่อที่จะทำให้เราสามารถที่จะรับมือกับแรงกดดัน ปรับเปลี่ยนแรงกดดันนั้นให้กลายเป็นเชื้อเพลิงที่ทำให้เราพุ่งทะยานไปข้างหน้าได้หรือไม่ แรงกดดันที่เกิดในอาชีพการงานของคนปกติทั่วไปอย่างเราๆนะครับ ก็อาจจะมีอย่างเช่นแรงกดดันระหว่างคู่แข่งด้วยกันนะครับ ซึ่งแน่นอน มันคงไม่มีเราคนเดียวที่ทำอยู่ในธุรกิจนั้นมาได้เป็นเวลายาวนานใช่ไหมครับคุณอาจจะเป็นคนแรกแต่หลังจากนั้นก็ต้องมีคู่แข่งที่ตามเข้ามาหรือว่าคุณอาจจะเข้าไปสู่ในตลาดที่มันมีคู่แข่งเยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นความเข้มข้นของการแข่งขันเนี่ยแหละครับมันจะเป็นการสร้างแรงกดดันที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องแข่งขันจะต้องเอาชนะอย่างน้อยก็ต้องไม่แพ้ นะครับหรือแรงกดดันจาก อัตรา อำนาจการต่อรองของทั้งผู้ซื้อและก็ผู้ขายให้กับเราผู้ขายก็คือซัพพลายเออร์นะครับเราอาจจะอยู่ในอุตสาหกรรมที่ตัวซัพพลายเออร์เนี่ยมีอำนาจต่อรองสูงๆนะครับเช่น คุณต้องซื้อวัตถุดิบ ที่เป็นอาหารสัตว์นะครับหรือต้องซื้อแร่ rare earth ต้องซื้อเซมิคอนดักเตอร์สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับมันเป็นตลาดของ ผู้ขายก็คือผู้ผลิต แล้วเวลาที่เราจะต้องดูแลการจัดซื้ออะไรต่างๆเหล่านี้ครับแรงกดดันมันจะสูงมากเพราะว่า อำนาจต่อรองเราไม่มี หรือแรงกดดันอีกด้านหนึ่งแรงกดดันที่มาจากลูกค้าของเราเองที่เป็นคนซื้อสินค้าจากเราอันนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องทั่วไปเลยนะครับทุกคนก็จะเจอหมดถ้าคุณไม่ได้อยู่ในอุตสาหกรรมที่คุณเองสามารถเป็นมีอำนาจต่อรองเหนือตลาดมากนักนะครับแรงกดดันต่างๆเหล่านี้เลยนะครับที่ทำให้เราถ้าในแง่ร้ายก็จะแบบที่ผมบอกไปนะครับทำให้เราเกิดความกดดันเกิดความเครียด หัวใจเต้นเร็วแล้วสิ่งเหล่านี้พอมันเจอหนักๆซ้ำๆซ้ำๆเข้าหลายๆวันก็อาจจะทำให้เราเกิดความเครียดมีปัญหาทางด้านสุขภาพจิตได้ วิธีการของนักกีฬาอาชีพในการรับมือสิ่งเหล่านี้ครับ อย่างแรกเลยครับเขา จะพยายามสร้างภาพความสำเร็จไว้ในตัวเองให้ได้ก่อน แล้วนี่คือ หน้าที่หลักเลยนะครับของนักจิตวิทยาที่ช่วยให้คำแนะนำนักกีฬาเหล่านี้ที่ให้ไปถึงระดับโลกได้ อย่างแรกจะต้องพยายามจำลองภาพความสำเร็จขึ้นมาในใจแล้วต้องเชื่อให้ได้ก่อนครับว่าเราทำสิ่งนั้นได้สำเร็จ เราต้องออกไปพูดหน้าชั้นเรียนเราต้อง นึกภาพเมื่อเราพูดเสร็จแล้วคนยืนขึ้นปรบมือแสดงความยินดีหลังพูดเสร็จคนก็เข้ามาแสดงความยินดีกับเราเราต้องนึกภาพนี้ออกให้ได้ครับ <coughs> ว่ากันว่านักกอล์ฟที่เป็นระดับตำนานประสบความสำเร็จสูงๆเนี่ยนะครับ คนเหล่านี้เนี่ยเขาไม่เคยพัดพลาดเลยสักครั้งในใจ ในความคิดของเขาเวลาก่อนที่เขาจะพัดเนี่ยครับพัดก็คือตีลูกให้ลงหลุมเนี่ย ในสมองเขาเนี่ยเขาเห็นภาพลูกลงหลุมเสมอ มันจึงทำให้เขามั่นใจที่จะไปหยิบนะฮะไม้พัดแล้วก็พัดลูกไปนะครับแล้วก็นักกีฬาไม่ว่าจะประเภทไหนก็ตามครับจะมองเห็นภาพตัวเองเป็นแชมป์มองเห็นภาพตัวเองประสบความสำเร็จนี่คือสิ่งแรกเลยครับที่ถ้าเราจะเอาชนะความกดดันโดยมองนักกีฬาอาชีพว่าเขาชนะยังไงนี่คือวิธีที่1นะครับวิธีที่2ครับนักกีฬาอาชีพเหล่านี้มีวิธีในการฝึกตัวเองให้กดดันซ้ำๆซ้ำๆเพื่อสร้างความแข็งแกร่งขึ้นภายในจิตใจนะครับวิธีการก็คือว่าโค้ชนะครับจะค่อยๆเพิ่มแรงกดดันต่างๆเข้าไปให้นักกีฬาได้ทดลองทำสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัดหรือทำได้ไม่ดียกตัวอย่างเช่นถ้าเตะฟุตบอลปกติถนัดเท้าขวาโค้ชก็จะค่อยๆโยนความกดดันให้นักฟุตบอลจะต้องเตะเท้าซ้ายด้วยในระหว่างการฝึกซ้อม แล้วก็ต้องเตะให้ดีด้วยนะครับหรือยกตัวอย่างอย่างนักกีฬาว่ายน้ำนะครับก็มีเรื่องเล่านะครับว่าไมเคิลเฟลป์สนะครับซึ่งเป็นตำนานนักกีฬาว่ายน้ำของโลกเลยครับเป็นคนที่ได้รับเหรียญทองโอลิมปิกสูงที่สุดในโลกแล้วเนี่ยนะครับ โค้ชเนี่ยใช้วิธีการโยนความกดดันเข้าไปโดยการไม่ให้ไมเคิลเฟลป์สใส่แว่นตาว่ายน้ำ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ใส่แว่นตาว่ายน้ำถ้าคุณผู้ฟังว่ายน้ำก็จะรู้ดีเราลืมตาไม่ขึ้นครับต่อให้ลืมตาขึ้นเราก็แทบจะมองอะไรไม่เห็นข้างหน้าจนถ้าว่ายเป็นระยะทางไกลๆเนี่ยยังไงก็ต้องหลับตาครับเพราะฉะนั้นมันก็จะความรู้สึกมันก็จะหลากหลายแต่ที่แน่ๆมนุษย์เราอะครับมองอะไรไม่ชัดมันก็ต้องเกิดความกังวลเกิดความกลัว แต่วิธีการโยนความกดดันเข้าไปทีละนิดทีละนิดแบบนี้เนี่ยแหละครับทำให้นักกีฬาสามารถที่จะรับมือความกดดันเมื่อต้องเข้าสู่สนามแข่งขันจริงๆได้วิธีต่อไปวิธีที่3นะครับใช้วิธีรับมือความกดดัน โดยการเปลี่ยนกิจวัตรปกติของตัวเองให้ชินก่อนช่วงเวลาสำคัญจะมาถึง ยกตัวอย่างเช่นนะครับ มีตัวอย่างเรื่องเล่าของคาร์ลมาโลนนะครับซึ่งเป็นนักกีฬา บาสเกตบอลนะครับเป็นเรียกว่าตัวท็อปของวงการบาสเกตบอล NBA เลยนะครับใช้การฝึกซ้อมจากโค้ชโค้ชเนี่ย ให้ฝึกซ้อมให้คาร์ลมาโลนพูดคนเดียวครับ ก่อนที่จะโยนลูกโทษที่สำคัญสำคัญเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเห็นนักกีฬาปากขมุบขมิบขมุบขมิบเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับว่าเป็นวิธีการที่โค้ชสอนมาคือ ไอ้เทคนิคเนี้ยมันเป็นการที่ดึงตัวเองออกจากสิ่งแวดล้อมที่มันกดดันนักกีฬาเนี่ยมันวิ่งออกจากสนามไปเข้าห้องน้ำส่องกระจกแล้วก็พูดกับตัวเองก่อนไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือทำยังไงที่จะไม่โฟกัสกับสิ่งที่มันกดดันอยู่ข้างหน้าก็ใช้อย่างเงี้ยฮะการพูดการท่อง ว่ากันว่าวิธีการในการที่โค้ชฝึกซ้อมนักกีฬาเพื่อให้เปลี่ยนกิจวัตรปกติของตัวเองในระหว่างการซ้อมแล้วก็รับความกดดันนะครับบางทีให้ไปนั่งจิบชาก็มีให้ไปฟังเพลงนะครับให้ท่องคำพูดให้ท่องอาขยานแบบนี้เป็นต้น เพื่อที่จะทำให้นักกีฬาเนี่ยคุ้นเคยกับวิธีในการรับมือความกดดันก่อนที่จะต้องเข้าสู่สนามจริงอันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งเป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่คุณผู้ฟังอาจจะลองเอาไปใช้ดูก็ได้เช่นก่อนที่เราจะต้องไปนำเสนอกับหัวหน้าก่อนที่เราจะต้องไปพิชงานกับนักลงทุนใหญ่ๆแล้วเรารู้สึกว่าเรากดดันมากลองร้องเพลงไหมฮะ หรือลองพูดกับตัวเองหรือลองท่องอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่มันทำให้เราเนี่ยลืม ความกดดันที่เราจะต้องเผชิญอยู่ตรงหน้า อาจจะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยได้ครับว่ากันว่ามันมีเรื่องของยูเซนโบลต์นะครับซึ่งยูเซนโบลต์เนี่ยเป็นนักวิ่งระยะสั้นที่เร็วที่สุดในโลกแล้วก็ ขึ้นชั้นระดับตำนานนะครับ ยูเซนโบลต์เนี่ยเคยบอกไว้ว่าการรับมือกับความกดดันของเขาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะอยู่ในสถานะที่กดดันแค่ไหนครับเขาจะไม่คิดถึงมันเลยครับ อูเซนโบลต์บอกว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามครับที่ปล่อยให้สิ่งที่กดดันเขาแล่นเข้ามาในหัวเขาบอกว่านั่นคือหายนะจะเกิดขึ้นทันที เพราะว่า เขาจะพยายามทำตัวเองให้ผ่อนคลายและก็สนุกกับตัวเองก่อนการแข่งขันเพราะฉะนั้นลองกลับไปดูคลิปเวลายูเซนโบลต์ก่อนที่จะวิ่งนะครับ ท่าทางเขาจะดูผ่อนคลายยิ้มแย้มแจ่มใสหัวเราะตลกโปกฮา นั่นเป็นวิธีการที่ทำให้เขา เบี่ยงเบนความสนใจตนเองจากที่ต้องอยู่ภายใต้ความกดดัน ไปสนใจอย่างอื่นที่ทำให้ตัวเขาเนี่ยผ่อนคลายมากขึ้นไหมนะครับเพราะฉะนั้น หลายๆอย่างที่นักกีฬาทำเนี่ยครับพอฟังสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยจะพอเห็นภาพมากขึ้นแล้วว่าเอ๊ะนักกีฬาทำไมเขาถึงทำแบบนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายครับ สำหรับการรับมือกับแรงกดดันที่ดีนะครับ ต้องพยายามมองแรงกดดัน เป็นด้านบวกมีนักกีฬาโค้ชของนักกีฬาหลายคนครับ พยายามเทรนนิ่งนักกีฬาให้มอง สิ่งที่เรียกว่าความเครียดเป็นความวิตกกังวลให้เปลี่ยนไปใช้เป็นคำว่าน่าตื่นเต้นแทนที่จะบอกว่า pressure นะครับให้บอกว่ามันคือ excitement คือความน่าตื่นเต้นมันคือ challenge มันคือสิ่งที่ท้าทายตัวเราให้เราเนี่ยสามารถที่จะเติบโตหรือก้าวไปในจุดที่สูงขึ้นให้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับ ทั้ง4ข้อที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันคือวิธีการรับมือกับแรงกดดันโดยไม่ทำให้แรงกดดันมันเป็นสิ่งที่เป็นด้านพลังด้านลบที่มากระทบเรา มันเป็นวิธีการที่ทำยังไงก็ได้ให้แรงกดดันเนี่ยครับมันกลายเป็นสิ่งที่เป็นด้านบวก เป็นพลังงานที่ช่วยส่งเราเนี่ยให้ก้าวขึ้นไปในจุดที่สูงขึ้น แล้วก็จะทำให้เรารับมือกับความกดดันนั้นเนี่ยเป็นด้านบวก ที่ช่วยให้เราได้รับผลตอบแทนที่ดีจากแรงกดดันนั้น เพราะฉะนั้น ใน EP นี้ครับผมอยากจะสรุปแบบนี้ว่า ไม่ว่าแรงกดดันที่คุณผู้ฟังจะต้องพบเจอในแต่ละชีวิตประจำวันมันเป็นแบบไหนครับจุดสำคัญที่สุดเลยก็คือว่าเราจะไม่โฟกัสแรงกดดันนั้นกับเปลี่ยนแรงกดดันนั้นให้กลายเป็นพลังงานด้านบวกอย่างไร ถ้าทำสองอย่างนี้ได้ครับผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังจะไม่มีสิ่งที่เรียกว่าแรงกดดันอีกเลยแต่มันจะเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้คุณผู้ฟังรับมือแต่ละวันได้อย่างมีความสุขและก็น่าตื่นเต้นแล้วเพื่อนๆหรือผู้ร่วมงานหัวหน้าของคุณผู้ฟังอาจจะ ตกใจหรืออาจจะประหลาดใจก็ได้นะครับว่าทำไมดูไม่ตื่นเต้นเลยทำไมรับมือกับแรงกดดันได้ดีจัง แต่ในขณะที่คุณผู้ฟังอาจจะบอกว่าเรื่องนี้ไม่เห็นกดดันอะไรเลยเรื่องนี้น่าตื่นเต้นด้วยซ้ำขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วมาพบกันใน EP ต่อไป สวัสดีครับ ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี